จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อชาวนาสุดธรรมดาได้รวมแผ่นดินและขึ้นเป็นฮ่องเต้ สปอย The Last Supper สองพันสิบสอง ในช่วงสมัยที่แผ่นดินกำลังเกิดสงครามแย่งชิงอำนาจ มีกองกำลังนักรบที่ก่อตั้งกลุ่มกันขึ้นมา เพื่อต้องการจะโค่นล้ำแคว้นฉิน ถอนรากถอนโคนให้แคว้นฉินออกไปจากแผ่นดินนี้ จนได้ก่อให้เกิดนักรบฝีมือดีตั้งสามคน เซี่ยงอู่ หลิวปัง และหานซิน เล่าเรื่องขึ้นจากชายทั้งสามคนที่ไม่มีอะไรเหมือนกันเลย คนแรก เซี่ยงอู่ ชายผู้มีเพียบพร้อมทุกอย่าง ทั้งชาติตระกูลที่สูงส่ง ทั้งหน้าตาการสง่างาม ความแข็งแกร่ง และฝีมือในการรบเป็นอย่างมาก ยากที่ใครจะสามารถทัดเทียมเขาได้ เซี่ยงอู่มีกองกำลังที่เข้มแข็ง พร้อมกำลังใจที่ดีอย่างภรรยาที่แสนสวย คอยอยู่เคียงข้างเขาตลอดเวลา เซี่ยงอู่ได้ขึ้นมาเป็นผู้นำกองทัพกบฏ ต่อสู้กับแคว้นฉินตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี เขาเพียบพร้อมไปซะทุกอย่าง และชายคนต่อมาที่มีชื่อว่าหลิวปัง เขาอายุ สี่สิบแปด ปี เป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่ง ที่กำลังมองดูกองทัพของเซี่ยงอู่ เพราะตัวเองก็ต้องการจะเข้าร่วมรบร่วมกับเซี่ยงอู่เช่นกัน แต่ด้วยตัวเองไม่ได้มีผลงานที่ได้เห็นได้ชัดเจน มันจึงไม่ได้เข้าตาเซี่ยงอู่ เขาได้แต่หวังว่าสักวันก็จะเป็นใหญ่ในแผ่นดินนี้ให้จงได้ พอกันทีกับความยากไร้ และคนสุดท้ายเขาก็มีชื่อว่าหานซิน เขาก็ไม่ต่างจากหลิวปังสักเท่าไหร่ เพราะเขาก็เป็นชาวบ้านคนธรรมดาทั่วไป เดินทางไปตามเมืองต่างๆ เพื่อหาข้าวกินประทังชีวิตตัวเองไปวันๆ สำหรับหานซินแล้ว เขาเก่งในการวางแผนและการรบ แต่สิ่งหนึ่งที่หลิวปังและหานซินต้องการ ความฝันของทั้งคู่นั้นก็คือ การได้เข้าร่วมกับกองทัพของเซี่ยงอู่ หลังจากที่สงครามทั้งสองฝ่ายได้เข้าปะทะกัน ทุกสงครามเป็นไปด้วยความรุนแรง ด้วยหลิวปังเองก็ต้องการจะสร้างชื่อให้กับตัวเอง เขาก็เริ่มฝึกตัวเอง และได้มีกำลังพลเพิ่มมากขึ้น หลิวปังและพรรคพวกได้ช่วยกันต่อต้านกับแคว้นฉินจนกระทั่งวันหนึ่ง ภรรยาของหลิวปังถูกกองทัพฉินจับตัวไปเป็นเชลย หลิวปังที่กำลังกังวลใจเป็นอย่างมาก ว่าตัวเองนั้นจะช่วยภรรยาของตัวเองได้ยังไงดี กำลังของตัวเองก็น้อยเกินไปที่จะเข้าโจมตีศัตรูได้ เขาเองจึงได้ตัดสินใจจะพาเหล่าพี่น้องของเขามาขอกำลังพลจากเซี่ยงอู่ เพื่อไปช่วยภรรยาของเขา ซึ่งตอนนี้หานซินก็ได้เข้าร่วมกับกองทัพเซี่ยงอู่ ด้วยฝีมือของเขา หานซินได้เลื่อนตำแหน่งไปถึงนายกองแล้ว ทำทำนาย บุตรมังกร ฟานเจิน ก่อนหน้านี้ข้าไม่เคยได้ยินชื่อของเจ้ามาก่อน แต่พอเจ้าเริ่มทำสงคราม ก็มีคนเรียกเจ้าว่าบุตรมังกร ไปที่ไหนก็จะเริ่มมีฝนตก หลิวปัง เรื่องพวกนี้เมียของข้าแต่งมันขึ้นมา เพื่อให้คนทั่วไปจำชื่อเขาได้ แล้วแม่ทัพของเซี่ยงอู่ก็ได้พากันหัวเราะเยาะหลิวปังกันอย่างสนุก เพราะคิดว่าคงจริงอย่างที่หลิวปังว่า เป็นไปไม่ได้ที่หลิวปังจะไปที่ไหนฝนจะตก และเขาจะสามารถสั่งฟ้าสั่งฝนได้ขนาดนั้น แต่หัวเราะไม่ทันจบ ท้องฟ้าก็เกิดเริ่มมีเมฆ และฝนก็ตกลงมาจริงๆ ทุกคนต่างตกตะลึงในสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าของพวกเขา ดังคำกล่าวที่ว่า บุตรแห่งมังกรไปที่ไหน ฝนจะตกที่นั่น พวกที่หัวเราะเยาะพากันเงียบทันที หลิวปัง อีกเดี๋ยวฝนก็หยุดตกแล้ว และมันก็หยุดจริงๆ เซี่ยงป่อ ญาติของเซี่ยงอู่ ได้ชมหลิวปังไปว่า ชายคนนี้ใช้ได้ เขาสามารถเรียกฝนได้จริงๆ หลิวปังจึงคุกเข่าขอร้องเซี่ยงอู่ เขาขอยืมทหารเพื่อนำทัพไปช่วยภรรยาของเขา ที่ตอนนี้โดนพวกทหารฉินจับตัวไป แต่ถ้าหากไม่ไว้ใจเขา เขาจะยอมจากไปโดยดี
ฟานเจิ้งที่ปรึกษาก็เลยบอกว่า ถ้าปล่อยหลิวปังไป อนาคตต้องการมาเป็นศัตรูที่เข้มแข็งเป็นอย่างมากแน่ ให้รีบจัดการเขาซะ แต่พี่น้องของหลิวปังก็วิ่งเข้ามาเพื่อปกป้องหลิวปัง หลิวปังพูดไปว่า พวกเขามาจากบ้านนอก คนพวกนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ ถ้าหากจะฆ่าก็ฆ่าข้าคนเดียวเถอะ เชี่ยงอุ๋ยเห็นในความรักพี่น้องของหลิวปัง และคิดว่าชายคนนี้มีความรักต่อพี่น้อง และคนของตัวเองก็ถือว่าใช้ได้ เชี่ยงอุ๋ยก็เลยขอท่านอาว่า ชายคนนี้เขาต้องเป็นกำลังพลที่มีฝีมือ เป็นแน่ เชี่ยงอุ๋ยจึงบอกกับหลิวปังไปว่า เขาให้หลิวปังยืมทหาร ห้าพัน นาย เพื่อจะไปช่วยภรรยา แต่ก็มีเงื่อนไขที่หลิวปังต้องทำตาม ถ้าเกิดว่าช่วยภรรยาเสร็จแล้ว หลิวปังและพรรคพวกต้องกลับมาช่วยเชี่ยงอุ๋ยในการสู้รบกับทหารฉิน หลิวปังคิดไม่นานก็ตอบว่าได้ทันที เพราะคือความต้องการอยู่แล้วที่จะได้เข้าร่วมกับเชี่ยงอุ๋ย หลังจากนั้นหลิวปังได้นำกำลังทหาร ห้าพัน คน เขาได้ยกทัพบุกมาช่วยภรรยาได้สำเร็จ จากนั้น
หลิวปังออกรบร่วมกับเซี่ยงอุ๋ย ทั้งฝีมือและการวางแผนรบทำให้หลิวปังเริ่มเข้าตาเซี่ยงอุ๋ย จนกระทั่งทั้งคู่เป็นเหมือนดังพี่น้อง ความฝันของทั้งคู่เหมือนกัน นั่นก็คือการทำลายแคว้นฉินให้สิ้นซาก และเขาทั้งคู่ก็ได้ตกลงกันไว้ว่า ถ้าหากว่าใครคนใดคนหนึ่งเข้าเมืองลั่วหยางเมืองหลวงของแคว้นฉินได้ก่อน คนคนนั้นจะได้เป็นเจ้าเมืองปกครองเมืองนั้นทันที นั่นเป็นความท้าทายอย่างมากของหลิวปัง แต่ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะตกลงกันแบบนั้น เซี่ยงอุ๋ยผู้เป็นใหญ่ที่สุดก็ต้องการเมืองลั่วหยางเพียงคนเดียว แต่ผลสุดท้ายคนที่มาถึงก่อนนั้นก็คือหลิวปังนั่นเอง หลิวปังใช้จังหวะที่เซี่ยงอุ๋ยยกทัพไปทำศึกในพื้นที่ห่างไกล หลิวปังจึงได้โอกาสเดินทางไปยังเมืองลั่วหยาง โดยกำลังคนของเซี่ยงอุ๋ยที่มีหลายแสนนาย หลิวปังก็แค่พูดขู่อ๋องฉินที่ซ่อนตัวอยู่ที่เมืองลั่วหยาง ทำให้อ๋องฉินเกิดความกลัวขึ้นมา กำลังคนมากมายขนาดนั้นอ๋องฉินไม่อาจจะรับมือได้ และการทำศึกก็ไม่อาจจะชนะได้อยู่แล้ว อ๋องฉินจึงได้ตัดสินใจยอมแพ้และพาเหล่าขุนนางมาต้อนรับหลิวปังเข้าเมืองลั่วหยาง โดยที่หลิวปังเข้ายึดเมืองมาได้ ไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อสักหยด และอ๋องฉินก็ยังมอบตราประทับแคว้นฉินให้กับหลิวปัง หลิวปังได้รับชัยชนะก็ยิ่งมั่นใจตัวเองเข้าไปอีกว่า ถึงตัวเองไม่ได้มีกองทัพมากมายเหมือนกับเซี่ยงอุ่ยแต่เขาก็สามารถใช้คำพูดของตัวเองจบศึกนี้ได้เช่นกัน แต่สิ่งที่เขายังไม่รู้ก็คือ หลิวปังใช้บารมีของกองทัพของเซี่ยงอุ่ยทำให้ตัวเองชนะในศึกครั้งนี้ได้ หลิวปังเข้ามาในเมืองและได้เห็นความยิ่งใหญ่ของเมืองแห่งนี้ ตัวเองไม่เคยอยู่ในจุดสูงสุดแบบนี้มาก่อน ทุกอย่างมันสวยงาม ความสุขสบาย และหนังจึงเกิดความคิดว่า ตัวเขาเองก็สามารถเป็นอ๋องคงหนึ่งได้ มีศักดิ์เท่าเทียมกับเซี่ยงอุ่ยได้ และความคิดของหลิวปังก็คิดแบบนี้ มันจึงเกิดการตัดสินใจชั่ววูบ และหลงในอำนาจที่ตัวเองได้มาง่ายดาย หลิวปังจึงสั่งให้กองทหารของตนนั้นไปปิดด่านเข้าออก เพื่อไม่ให้เซี่ยงอี่เข้ามาในเมืองลั่วหยางได้ การทำแบบนี้มันก็เหมือนประกาศเป็นศัตรูกับเซี่ยงอี่ชัดเจน จางเหลียงที่ปรึกษาของเขาจึงคัดค้านในการตัดสินใจครั้งนี้ เพราะว่าตอนนี้ทัพม้าของเซี่ยงอี่ใกล้มาถึงแล้ว ถ้าสั่งคนปิดด่านเอาไว้เกิดการปะทะกันแน่นอน แต่หลิวปังก็ไม่ได้สนใจคำเตือนของจางเหลียง เขาประกาศว่าตั้งแต่วันนี้ที่นี่คือเมืองของข้าเอง เมื่ออำนาจอยู่ในมือของคนที่ไม่เคยมีมาก่อนทำให้หลิวปังใช้มันไปในทางที่ผิด ไม่ได้คิดถี่ถ้วนให้ดี หลิวปังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในวังฉิน เสพสมความสุขแบบนี้อยู่ไม่นาน จนกระทั่งจางเหลียงที่ปรึกษาก็รีบร้อนเข้ามาหาหลิวปัง จางเหลียงบอกไว้ว่าเซี่ยงอุ๋ยกำลังยกทัพมาแล้ว กองทัพสี่แสนนายของเซี่ยงอุ๋ยตีด่านของพวกเราแตกแล้ว พรุ่งนี้จะบุกมาถึงที่นี่อย่างแน่นอน หลิวปังเขาได้ยินแบบนั้นเขาก็ตกใจเป็นอย่างมาก เพราะตัวเองไม่ได้คิดถึงเรื่องทหารของเซี่ยงอุ๋ยเลย อยู่แต่กับความสุขชั่วขณะทำให้หลิวปังกลัวเป็นอย่างมาก เขาเลยถามจางเหลียงกลับไปว่า งั้นเราควรทำยังไงดี เพราะตอนนี้หลิวปังกำลังกลัวทหารนับแสนของเซี่ยงอีถ้าโจมตีพวกเขามีหวังตายกันหมดแน่ แผนการเอาตัวรอดในงานเลี้ยงหงเหมิน และในคืนนี้เซี่ยงปออาของเซี่ยงอุ๋ยก็ได้เข้ามาหาจางเหลียง และบอกให้จางเหลียงรีบหนีไปซะ เพราะเซี่ยงอุ๋ยจะเข้าทำลายเมืองนี้เมื่อเขามาถึง ที่เซี่ยงปอมาเตือนจางเหลียงเพราะทั้งคู่สนิทกัน หลิวปังที่ได้ฟังก็รีบแก้ตัวเลยว่า เขาไม่ได้เข้าไปในวังฉิน และจางเหลียงช่วยยืนยันอีกว่าไม่ได้เข้าไปจริง ๆ ทำทุกอย่างเพื่อไม่ต้องการให้หลิวปังต้องเดือดร้อน เซี่ยงปอจึงบอกไปว่า เขาเองไม่มีปัญหาอะไร แต่เซี่ยงอุ๋ยเขาคงไม่ยอมง่ายๆแน่ จางเหลียงจึงบอกว่าหลิวปังนั้นถูกใส่ร้าย ถ้าเซี่ยงปอช่วยเขาไม่ได้ จางเหลียงจะขอตายพร้อมกับหลิวปังด้วย เซี่ยงปอเขาอยากจะให้จางเหลียงไปทำงานด้วย เพราะทั้งคู่รู้จักกันมานาน ไม่ต้องการที่จะเสียจางเหลียงไป และเซี่ยงปอเองก็ไม่อยากให้จางเหลียงตาย แต่จางเหลียงเลือกทำงานให้กับหลิวปัง สุดท้ายจางเหลียงไม่มีทางเลือก เขาจึงได้ตัดสินใจติดสินบนเซี่ยงปอด้วยของมีค่า หลิวปังเห็นเซี่ยงปอเริ่มมีอาการลังเล ก็รีบขอร้องและก็บอกว่า ท่านมีลูกชายใช่ไหม ข้าก็มีลูกสาว ถ้าอย่างนั้นเรามาเป็นดองกันดีไหม โดยเซี่ยงปอเห็นของมีค่าและข้อเสนอดีๆ แบบนี้ เขาจึงบอกว่าเขาจะกลับไปคุยกับเซี่ยงอีให้ นัดคุยกัน แต่ว่าถึงเวลาแล้ว หลิวปังจะต้องไปอธิบายเรื่องนี้ให้กับเซี่ยงอีได้ฟังด้วยตัวเอง หลิวปังไม่มีทางเลือกเขาจึงรับปากไป และวันนั้นก็มาถึงวันที่ต้องเข้าไปคุยกับเซี่ยงอุย แต่หลิวปังกลับไม่อยากจะไป เพราะตัวเองรู้ดีว่าถ้าไป ตัวเองก็คงโดนฆ่าแน่นอน จางเหลียงจึงบอกไว้ว่า ถ้าไม่ไปอธิบายเรื่องพวกนี้ ก็คงบานปลายกันไปใหญ่ ดังนั้นหลิวปังต้องไป อย่างน้อยหนักจะได้เป็นเบาได้ หลิวปังและจางเหลียงได้เดินทางมาถึงงานเลี้ยงที่หงเหมิน ที่จัดขึ้นมาเพื่อจัดการหลิวปังโดยเฉพาะ เหล่าบรรดาแม่ทัพของเซี่ยงอุย ต้องการจะฆ่าหลิวปังให้มันจบๆไป แต่เซี่ยงอุยเขากลับไม่คิดที่จะฆ่าหลิวปัง ด้วยความที่ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา หลิวปังก็เหมือนกับพี่ชาย และก็เป็นสหายร่วมรบ ช่วยกันกำจัดแคว้นฉินศัตรูที่เขาเกลียดที่สุด เซี่ยงอุยเขาก็พร้อมที่จะให้อภัยหลิวปัง ถ้าหลิวปังอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่สำหรับเหล่าแม่ทัพของเซี่ยงอุยแล้ว พวกเขาไม่ต้องการคำอธิบายใด ๆ พวกเขาต้องการจะฆ่าหลิวปัง คนทรยศคนนี้ซะ เซี่ยงอุยตอนนี้ไม่อาจจะขัดคำสั่งแม่ทัพของตัวเองที่อยากจะฆ่าหลิวปัง เขาจึงสั่งให้หานซิน นายกองคนสำคัญ ให้เขาคอยช่วยเหลือหลิวปัง และแอบส่งกระบี่ให้กับเซี่ยงป่อ คนที่รับสินบนและช่วยเหลือหลิวปัง ถ้าเกิดหลิวปัง โดนเหล่าแม่ทัพเล่นงาน ให้เข้าไปช่วยทันที เมื่อหลิวปังมาถึง เขาก็ทรุดตัวลงไปกับพื้นทันที พร้อมส่งตราแคว้นฉินให้กับเซี่ยงอุย ทุกคนในงานต่างเงียบสงบ และก็เป็นไปได้ด้วยดี งานเลี้ยงได้เริ่มต้นขึ้น แม่ทัพของเซี่ยงอุยก็ได้รำกระบี่ เพื่อจะแสดงให้ทุกคนได้ดู แต่การรำกระบี่ในครั้งนี้ แม่ทัพคนนี้ต้องการที่จะสังหารหลิวปัง แล้วแม่ทัพก็ได้โอกาส แทงกระบี่ไปที่หลิวปัง แต่หลิวปังก็ใช้เหล็กแหลมกันเอาไว้ได้ พอเห็นดังนั้นแล้ว หานซินจึงมาพาร่างจางเหลียงออกไป รับองครักษ์ของหลิวปังเข้ามาช่วย เขาเป็นน้องเขยของหลิวปัง และยอมตายแทนหลิวปังได้ เขามีชื่อว่าฝานไขว้ซึ่งหานซินก็ได้เอาโล่ให้กับเขา เพื่อบุกเข้าไปช่วยหลิวปัง ส่วนในงานเลี้ยงดูชุลมุนไปหมด แม่ทัพจะลงมือสังหารหลิวปังอีกครั้ง แต่ทันใดนั้นเอง แม่ทัพก็กระโดดฟันไปที่หลิวปัง หลิวปังป้องกันเอาไว้ได้ และแทงกลับ แม่ทัพใช้โล่บัง และกะว่าจะฟันหลิวปังอีกครั้ง แต่เซี่ยงป่อก็รีบชักกระบี่ออกมาขวางไว้ก่อน และฝานไขว้ก็ใช้โล่ฝ่าทหารเข้ามาช่วยหลิวปัง แต่พวกทหารก็รุมจับเขาเอาไว้ได้ ท่านที่ปรึกษาฟานเจินก็ได้สั่งให้ทหารรีบจัดการหลิวปังซะ ทหารพากันบุกเข้ามาเพื่อจะฆ่าหลิวปัง เซี่ยงอุ่ยเห็นท่าไม่ดี จึงตบโต๊ะจนทุกคนเงียบ และทุกคนก็คุกเข่าลงทันที เซี่ยงอุ่ยโมโห แต่เขาก็ไม่ได้คิดจะฆ่าหลิวปัง และสิ่งเดียวที่เขาอยากจะรู้จากหลิวปัง เขาจึงถามหลิวปังไปว่า เจ้าเข้าไปในวังฉินแล้วใช่ไหม หลิวปังที่หวาดกลัวเป็นอย่างมาก เขาปฏิเสธ และก็บอกว่าข้าไม่ได้เข้าไปจริง ๆ ทั้งที่หลิวปังรู้อยู่แล้วว่าตัวเองเข้าไปเสพสุขในวังฉิน แต่ก็ต้องปฏิเสธเพื่อชีวิตของตัวเอง เซี่ยงอุ่ยก็ได้ฟังคำตอบของหลิวปัง เขารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่หลิวปังพูดนั้นไม่ได้เป็นความจริง แต่ยังไงเซี่ยงอุ่ยก็ไม่ต้องการจะฆ่าหลิวปังอยู่แล้ว แล้ววันนั้นเซี่ยงอุ่ยก็ได้ปล่อยตัวหลิวปังออกมาจากงานเลี้ยง แต่ในใจของหลิวปัง เขารู้ดีว่าเซี่ยงอุ่ยตั้งใจปล่อยเขาไป หลิวปังจึงรีบออกมาจากเมืองลั่วหยาง ปล่อยให้เซี่ยงอุยยึดครอง หลังจากนั้นเซี่ยงอุยก็เข้ามาในวังฉิน ท่านที่ปรึกษาตรวจดูเอกสารสำคัญต่างๆ พวกเขาก็ได้พบว่า เอกสารเหล่านี้มันเป็นเอกสารปลอมทั้งนั้น เซี่ยงอุยโมโหมากที่หลิวปังแอบเอาเอกสารทั้งหมดไป แต่เซี่ยงอุยก็พูดว่า เขารู้อยู่แล้วว่าหลิวปังเขาเข้ามาในวังแล้ว เพราะวังฉินมันล่อตาล่อใจซะขนาดนั้น แต่ขณะที่พวกเขากำลังค้นเอกสารอยู่นั้น ดันมาเจอกับหานซิน ซึ่งแอบเข้ามาในวังฉินด้วย ด้วยจุดประสงค์อันใดไม่ทราบ เขาก็ถูกจับได้ เซี่ยงอุยถามหานซินไปว่า เจ้าไม่รู้เหรอว่าที่นี่มันห้ามเข้ามาโดยเด็ดขาด เจ้าอยากจะเป็นเหมือนกับหลิวปังใช่ไหม หานซินเงียบแล้วก็ไม่ตอบอะไร แต่ด้วยหานซินเป็นทหารที่ดีสำหรับเซี่ยงอุย เซี่ยงอุยจึงยอมปล่อยตัวหานซินไป หลังจากนั้นต่อมา เซี่ยงอุยก็ได้สั่งประหารอ๋องฉิน เพื่อตัดตอนราชวงศ์ฉินให้สิ้นซาก ทหารทุกคนต่างพากันดีใจ ว่าความฝันของพวกเขาได้เป็นจริงแล้ว กับการชนะอ๋องฉินได้สักที เซี่ยงอุยได้ประกาศให้ทุกคนได้รู้กันว่า เขาจะทำลายที่นี่ซะ ทำลายวังฉินเพื่อไม่ให้คนคิดถึงอ๋องฉินคนนี้ เขาจะเผามันให้ราบคาบเป็นหน้ากล่อง ตัวข้าล้มฉินเพื่อไม่ให้มีอ๋องฉินคนต่อไป จินสีฮ่องเต้ รวบรวมแผ่นดิน เพื่อให้ทุกคนพูดภาษาเดียวกัน กินอาหารเหมือนกัน ใส่ชุดสีเดียวกัน แต่ข้าจะไม่ทำแบบนั้น ข้าจะแบ่งแผ่นดินเป็น สิบเก้า เขต และให้คนของเซี่ยงอุยไปดูแลแต่ละเขต และคนที่เซี่ยงอุยยังไว้วางใจอยู่ นั่นก็คือ หลิวปัง หลิวปังได้รับแต่งตั้งเป็นอ๋อง และได้ปกครองแคว้นหาน หลิวปังเอง เขาก็ไม่รู้เลยว่าทำไมเซี่ยงอุยถึงไม่ฆ่าเขา และยังไม่พอ ยังไม่ฆ่าหานซินอีกด้วย ที่เขาทำผิดกฎแอบเข้ามาในวังฉิน สิ่งที่เซี่ยงอุยทำก็เป็นเพราะว่า เซี่ยงอุยรักพี่น้องของตัวเอง จึงได้ให้อภัยหลิวปัง และก็หานซิน และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ความไว้ชีวิตทั้งคู่ครั้งนี้กำลังจะนำความเลวร้ายมาอย่างเซี่ยงอุย หลังจากนั้นไม่นาน หานซินก็ได้ออกจากกองทัพเซี่ยงอุย ได้เข้าร่วมกับหลิวปัง สร้างกองทัพของตัวเองให้ยิ่งใหญ่ และสะสมกำลังให้มีมากกว่าเซี่ยงอุย จากนายทหารยศนายกองแคว้นชู หานซินได้กลายเป็นแม่ทัพใหญ่ของแคว้นหาน เขาเป็นแม่ทัพใหญ่ให้กับหลิวปัง หลังจากแบ่งพื้นที่ปกครองกันไปแล้ว หลายแคว้นก็เริ่มแข็งข้อ ก่อการกบฏและทำสงครามกับเซี่ยงอุย เพื่อตัวเองจะได้ขึ้นมาเป็นใหญ่ในทุกแคว้น หลิวปังเองก็ยังไม่ได้กลับไปรับตัวภรรยามา
หลังจากนั้นหลิวปังก็ได้ปกครองแผ่นดินมาหลายปี แต่สังขารคนเราก็ต้องล่วงโรยไปตามกาลเวลา หลิวปังอายุเยอะขึ้น และอำนาจในวังของเขาก็เริ่มจะลดลงเป็นอย่างมาก ซึ่งในตอนนี้คนที่มีอำนาจมากที่สุดในวังนั้นก็คือฮองเฮาหลูจื้อ ภรรยาหลวงของหลิวปังนั่นเอง พอหลิวปังแก่ตัวลง สติเริ่มจะเลอะเลือนและก็เห็นภาพหลอน เขาคิดว่าจะมีคนมาฆ่าเขาเพื่อจะชิงอำมีแผนร้ายมากที่สุดนั่นก็คือฮองเฮาหลูจื้อ ฮองเฮาได้วางแผนร้ายและเริ่มปั่นบอกกับสามีของตัวเอง ว่ากำลังมีคนจะมาชิงอำนาจของตนในอนาคต ตอนนี้เหล่าขุนนางกำลังสมคบคิดกับหานซิน พอฮองเฮาใส่ไฟไปอีกว่า จางเหลียงกับหานซินกำลังวางแผนก่อการกบฏ นางยังบอกอีกว่าคนใช้ในบ้านของจางเหลียงเป็นคนบอกนางเอง จากคำพูดของภรรยาตัวเอง และหลิวปังก็เริ่มระแวงคนใกล้ชิดอยู่แล้ว เขาก็เริ่มจะเชื่อในคำพูดของฮองเฮา หลิวปังก็เลยบอกว่า งั้นข้ามอบอำนาจให้กับเจ้า ไปหาจางเหลียง ไปคุยกับเขา ขอแค่เขาไม่เคลื่อนไหวก็จะไม่มีปัญหา ฮองเฮาจึงเดินทางมาหาจางเหลียง แล้วก็บอกจางเหลียงไปว่า หลิวปังต้องการจะฆ่าหานซิน ฮองเฮาก็ยิ่งใส่ไฟให้พวกเขาทันควันไปอีก แต่จางเหลียงก็ไม่เข้าใจว่าทำไมหลิวปังต้องฆ่าหานซินด้วย ผู้ซึ่งเป็นแม่ทัพใหญ่ที่พาตัวเองรวมประเทศได้สำเร็จ ฮองเฮาจึงพูดว่า หานซินเคยเป็นคนของเซี่ยงอุ่ย เขาทรยศมาเข้ากับหลิวปัง และเขาฆ่าเซี่ยงอุ่ย ถ้างั้นวันนี้เราจะไว้ใจเขาได้ยังไง
วันนี้เขาอาจจะไม่ลงมือ แต่อนาคตก็ไม่แน่ เขาอาจจะคิดยึดอำนาจขึ้นมาจริง ๆ ก็ได้ แต่จางเหลียงก็ยังยืนยันหนักแน่นและก็มั่นใจว่า คนอย่างหานซินไม่ทรยศหลิวปังเป็นแน่ เพราะถ้าเขาคิดจะทำเขาทำไปนานแล้ว จางเหลียงพูดต่ออีกว่า สมัยก่อนที่เซี่ยงอี่ยังอยู่ หลิวปังเกือบจะแพ้ให้กับเซี่ยงอี่ แต่หานซินในตอนนั้นรวบรวมเมืองได้ถึง เจ็ดสิบสอง เมือง มีทหารในกองทัพมากกว่าหลิวปังและเซี่ยงอี่รวมกันซะอีก และจางเหลียงคนนี้เป็นคนที่ไปขอร้อง และก็ดึงหานซินให้ยกทัพมาสมทบกับหลิวปังได้ ร่วมมือกันจนชนะเซี่ยงอี่ได้ในที่สุด แล้ววันนี้จะให้เขาฆ่าหานซิน แม่ทัพผู้ภักดีคนนี้ได้ยังไงกัน มันไม่ถูกต้อง จางเหลียงจะขอร้องฮองเฮาว่าให้โอกาสเขาสักครั้งได้ไหม ฮองเฮาเงียบไม่ยอมตอบ และนั่นคือคำตอบที่ชัดเจนของฮองเฮาแล้ว หลังจากนั้นจางเหลียงจึงมาพูดกับหานซิน แล้วก็บอกไปว่า ตอนนี้หลิวปังกำลังไม่ไว้ใจหานซิน เพราะเรื่องที่เจ้าอยากจะเป็นอ๋อง หานซินจึงบอกว่า เขาช่วยหลิวปังรวมประเทศ แถมช่วยจัดการเซี่ยงอี่ให้ด้วย ขอแค่ตำแหน่งอ๋องไม่เห็นจะเป็นอะไร หานซินเขาอยากจะเป็นอ๋อง ได้มีแคว้นปกครองเป็นของตัวเอง แต่ทางฮองเฮากลัวว่าถ้าปล่อยหานซินไป เกิดว่าวันหนึ่งเขาลุกขึ้นมาก่อการกบฏ ฮองเฮากลัวว่าจะสู้หานซินไม่ได้ เธอจึงอยากจะกำจัดเขาทิ้งซะ แล้วหลิวปังก็โดนใส่ไฟเรื่อยๆ จนหลิวปังเริ่มระแวงหนักขึ้นไปอีก ทำให้หลิวปังสั่งจับตัวหานซินขัง หลิวปังพูดว่ามีคนบอกกับเขาว่าเจ้าคิดจะก่อการกบฏ แต่หานซินก็บอกว่าถ้าเขาจะทำเขาทำไปนานแล้ว ไม่รอให้ถึงตอนนี้หรอก หลิวปังที่ไม่อยากจะเชื่อใจใครได้อีกแล้ว เขาไม่สนคำพูดของหานซินคำแก้ตัวใดๆ หลังจากหานซินถูกขังมาถึง หก ปี หลิวปังก็ได้สั่งให้ปล่อยตัวของหานซิน แล้วก็ให้จับตาดูเขาเอาไว้ให้ดี ส่วนฮองเฮาก็ได้เข้ามาถามจางเหลียงอีกครั้งหนึ่งว่า หานซินโดนขังมาถึง หก ปีแล้ว เขาคิดจะเป็นอ๋องอยู่ไหม จางเหลียงก็บอกว่าเขายังคงคิดเหมือนเดิม ฮองเฮาบอกว่า ตอนนี้หลิวปังเหลือเวลาไม่นานแล้ว เขาแก่ลงทุกวัน แต่หานซินเพิ่งอายุจะ สามสิบห้า ปีเท่านั้น พวกเขาต้องการรักษาอำนาจนี้เอาไว้ ฮองเฮาจะไม่ให้โอกาสนี้หลุดมือไปเด็ดขาด จางเหลียงผู้ที่ต้องการมีชีวิตอยู่เหมือนกัน ถ้ายิ่งช่วยหานซิน เขาก็ยิ่งโดนเล่นงานไปด้วย เขาต้องเอาตัวรอด จางเหลียงจึงจำใจบอกข้อมูลทั้งหมดที่เขารู้กับฮองเฮา จางเหลียงบอกว่ามีแม่ทัพอีก สิบสาม คนที่ยังฟังคำสั่งของหานซิน ด้วยการนี้คงปล่อยพวกนี้รอดไปไม่ได้ ฮองเฮาส่งแม่ทัพทั้ง สิบสาม คนไปนอกเขตที่พวกเขาไม่มีอำนาจเลย สั่งให้ลงมือสังหารไปทีละคน และคนที่วางแผนเป็นที่ปรึกษาของหานซินนั่นก็คือ จี้จง เขาคอยช่วยหานซินบริหารบ้านเมือง ฮองเฮาก็จัดการสังหารจี้จง ไม่มีเสี้ยนหนามรอดสักคน ส่วนคนสุดท้ายนั่นก็คืออัครเสนาบดีเสี่ยวเหอ แต่ยังไม่ทันจัดการเสี่ยวเหอ เสี่ยงป๋อก็ได้เข้ามาทวงสัญญาที่หลิวปังเคยให้กับเขา สัญญาที่บอกว่าจะให้ลูกเรามาแต่งงานกัน เสี่ยงป๋อคนนี้เคยช่วยหลิวปังในงานเลี้ยงที่เสี่ยงอุ่ยวางแผน เพื่อจะกำจัดหลิวปัง โดยหลิวปังจะให้ลูกมาแต่งงานกัน แต่เสี่ยงป๋อมาทวงสัญญา ฮองเฮากลับให้เสี่ยงป๋อเข้าพบกับหลิวปัง และยังสั่งให้สังหารเสี่ยงป๋อคนนี้ทันที และคนสุดท้าย อัครเสนาบดีเสี่ยวเหอ ฮองเฮาได้เข้าไปพบกับเขา แล้วก็เสนอไปว่า ท่านสามารถเลือกได้นะว่าจะเอายังไง จะอยู่หรือจะตาย แล้วแต่ท่านจะเลือก อัครเสนาบดีไม่เคยคิดเลยว่าเรื่องมันจะเป็นแบบนี้ เขาจึงขอเข้าเฝ้าหลิวปังเพื่อจะพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ แต่ไม่มีใครให้เข้าเฝ้า อัครเสนาบดีนั่งรออยู่แบบนี้เอาไว้นาน และตอนนี้เขาก็เข้าใจแล้วว่า ตอนนี้อำนาจไม่ได้อยู่กับหลิวปังอีกต่อไปแล้ว ฮองเฮาได้ส่งคนมาบอกกับเขาว่า ให้ไปเชิญหานซินมายังงานเลี้ยง นี่คืองานของท่านที่จะต้องทำ ฮองเฮาจัดงานเลี้ยงให้กับหานซิน เสนาบดีรู้ดีว่าสิ่งที่ฮองเฮากำลังจะทำนั้น นั่นก็คือการสังหารหานซินในงานเลี้ยงนี้ แต่ด้วยตัวเองก็ต้องการมีชีวิตอยู่เหมือนกัน เสนาบดีจึงต้องทำตามที่ฮองเฮาได้สั่ง ไปเชิญหานซินมายังงานเลี้ยงนี้ เสนาบดีจึงไปหาหานซิน แล้วก็บอกกับเขาว่าฮองเฮาให้เขามาเชิญหานซินไปยังงานเลี้ยงที่ฮองเฮาจัดขึ้นเพื่อหานซินโดยเฉพาะ หานซินรู้ดีว่านี่คืองานเลี้ยงสุดท้ายในชีวิตของเขาแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้ขัดคำสั่งใดๆ เขาเดินเข้าไปตามที่ฮองเฮาจัดงานเลี้ยง ขณะเดินเข้าไปก็นึกถึงภาพเก่าๆ ตั้งแต่สมัยที่เขาเป็นชาวบ้านที่แทบไม่มีข้าวกินด้วยซ้ำ เป็นคนที่ไม่เคยมีใครเห็นหัว จนเขาได้มาเจอกับหลิวปังและเซี่ยงอี่ครั้งแรก สมัยเข้ากองทัพใหม่ๆ จนกระทั่งออกจากกองทัพของเซี่ยงอี่มาร่วมรบกับหลิวปัง หานซินได้แสดงความสามารถนำทัพช่วยหลิวปังและยึดประเทศนี้มาได้สำเร็จ เสนาบดีที่เดินมาส่งเขาจึงบอกกับหานซินว่าข้าขอส่งเจ้าได้แค่นี้นะ แล้วประตูก็ปิดทันที นี่อาจจะเป็นการเจอหานซินที่มีชีวิตแบบนี้เป็นครั้งสุดท้าย หานซินก็ค่อยเดินเข้ามา แล้วพวกขุนนางก็ประกาศโทษของหานซินทันที โทษของเขามีอยู่ว่า หานซินจงใจก่อการกบฏ คิดสังหารฮองเฮาและองค์ชาย ซึ่งหานซินเองก็ไม่คิดจะทำแบบที่พวกเขากล่าวอ้างเลย แล้วทหารก็เข้ามามัดตัวของเขาเอาไว้ โทษในที่นี้ก็คือการประหารชีวิต หานซินจึงพูดว่า ข้าไม่เคยคิดจะทรยศ ข้าไม่เคยคิดทำแบบที่ถูกกล่าวอ้าง ในขณะที่เชือกถูกบิดที่คอของเขา ก็ค่อยๆ บิดไปเรื่อยๆ ฮองเฮาที่ยืนดูการประหารในครั้งนี้ เธอจึงบอกว่า เห็นแก่ที่เคยทำความดีความชอบเอาไว้ จะให้ตายอย่างสมบูรณ์ ศพสวยอย่างแน่นอน ทหารก็ทำการบีบเชือกรัดคอของหานซิน จนกระทั่งเขาได้ขาดอากาศหายใจ เหลือเพียงร่างไร้วิญญาณ ร่างของหานซินได้ถูกแขวนให้กับทุกคนได้เห็นว่า คนทรยศจะต้องอยู่ในสภาพแบบนี้ หลิวปังได้เห็นหัวของหานซิน คนที่เขาคิดว่าจะทรยศเขา ในใจของหลิวปังมีแต่ความทุกข์ ความหวาดระแวง ไม่รู้ว่าใครจะสามารถไว้ใจได้ไหม หลิวปังต้องครองบัลลังก์พร้อมกับความทุกข์ใจ แต่เขาก็ไม่อาจจะครองบัลลังก์ได้นาน หลิวปังถึงการจากลา หมดลมหายใจสุดท้าย อาณาจักรฮั่นที่หลิวปังได้สร้างขึ้นมา หลิวปังจากชาวบ้านทั่วไปคนหนึ่ง ก้าวเข้ามาในสนามรบ พิสูจน์ตัวเองจนตัวเองสามารถขึ้นมาเป็นท่านอ๋อง องค์จักรพรรดิของทั้งแผ่นดินได้ แต่อำนาจที่ได้มาก็ต้องแลกกับความทุกข์ที่ตัวเองก่อขึ้นมาเอง จนสุดท้ายแล้ว ตัวเองก็ได้สิ้นลมหายใจ แล้วหนังเรื่องนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ